ที่ข่อยใช้ว่ามันกดปุ่มอยู่มือเลย
ได้บ่บัดนี้
ได้อยู่
เนี่ย เอามาไทยนะ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทิดคองเข้าบางกอกเด้อพามาเที่ยวบางกอกพี่น้อง เพิ่งมาฮอดว่าหั่นครับ
รถบอกคนนั่งกระตอน ไอ้นั่งกระตอเมารถ มาเมารถ
โอ้ย ไอ้ทองออนทัวร์เมารถพี่น้องเอ้ย อ้ายแอะๆข้างถนนว่าหั่น
เฮ้ยรถติดหลาย
ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว นี่ทิดคองมาหา น้องชายอยู่บางกอกครับมาฮอดแล้วนี่ รถติดตายเด้อพี่น้องเอ้ย บางกอกบ่คืออยู่ เมืองระยอง เข้ามาชมในบ้านครับ
เขาบ่ได้หวังว่าสิเฮ็ด
พี่น้อง
ได้เงินได้ทองหรอกเฮาก็
มาฮอด บางกอกแล
เป็น้ความทรงจำเฮา
ว ทิดคองได้เข้ากรุงเทพพี่น้องมื้อนี้
สโลแกนเขา
นี่คือบ้านน้องชายครับ
เที่ยวดังๆซุ้มนี่ยูทูบเบอร์ดังๆเขา ไปแล้วเขาก็ถ่าย
นี่ห้องครัวครับ
มาแลกกันเงิน
อันนี้น้องสะใภ้ครับนี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้น้องสะใภ้ครับ
ซุมื้อนี่ก็โอ้ย
ครับพี่น้อง
น้ำเปล่าวันนี้สีเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ น้ำเปล่าเพิ่น
ได้เวลาดื่มแล้วครับท่านผู้ชม
น้ำซาน้ำซา
มาบ้านน้องครับมื้อนี้ อันนี้น้องชายครับนี่
สละสละ
น้องชายทิดคองครับ อันนี้ไอ้ท้องครับ อันนี้ทิดคองครับนี่
เอาบ่เอาบ่ของน้ำหวาน
เอาแซ่นเลย
ไม่รู้มันไหนมาผสมใส่
โอ
มันปก้ติมันมีสองน้ำจิ้มแม่น
ย
เออนี่มันไหน
เพิ่นก็เลี้ยงต้อนรับดีคักเออพี่น้องเอ้ย
น้ำเชื่อมมา
ปิ้งปลาเข็งใหญ่ครับนี่โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
ไม่รู้จะใส่เอาทีหลัง
พูดนะ
ปลาเข็งบืน
ตำปูอีหยังนี่โอ้ยปูทะเลปานนั้นว่า
แต่จะกินกับใส่เอา
ทิดคองอยู่ไอ้ระยองกับทะเลแห่งบ่ได้กินจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตำหอยแครง
อันนี้ยำหอยแครง
อันนี้ตำหอมตำหอยว่าซั่น โอ้อันนี้อ้อมครับอันนี้อ้อม อันนี้น้ำซาครับนี่น้ำซา อ่ะครับพี่น้องท่านผู้ชมไป
รถกับบาที่เขากิน
กินน้ำกันมาเนี่ย
มันแบบว่า คือขาดไปได้ไอ้เนี่ย
คือมันก็นั่นมันกินโซ่หรอก
อืม
เด้อพี่น้องไปหากินน้ำกันไหล
อู้ข้าวสวยกับซุปเลยได้เอาปะ
โอ้ยเอามาใส่ก้อนก็ได้เขาสวย
อันนี้ทอดร้อนๆ
โอ้ย
ปลาช่อนแดดเดียว
จานอ่ะจานเธอ
อันนี้น้องสะใภ้เลยครับน้องครับนี่
สวัสดีค่ะ ไม่สุขาหรือเปล่า
อันนี้ใช้หลาอันนี้ใช้หลา
ฉลาดน้องสะใภ้ครับมาเยี่ยมมายามเพิ่น เขาว่าติดขากล่อง
ตักเอา
ก็ไปนั่งตัดอีก
การอะไรคลิปนึงเป็นชั่วโมงหมดแล้ว
เดี๋ยวจักประมาณ1 นาทีพอ
เวลาโหลดตัว นี่ ก็มันจะว่างอยู่
โอ้โหมันมัว
โอ้ยของเก่าเอาออกมามันบ่ได้เลย แบบว่า ถือมาเนี่ยแตกทุบหมดอ่ะ มันฮ้อนอ่ะ เพื่อสักปี
โอ้แซ่บพี่น้องนะ
นี่คือคิวเลยนี่แหละคิว
แย่งกันเดียวเลย
กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
โซ่จักตอนนี้เดี๋ยวกูไปกินโซ่เลย ถือเอามากถือให้
อืม
ต้องไม่นั่นหรอก
บ้านหลัง
อะไรไม่ละ20
บ้านไหลบ้านไหลยังมุมๆเสียงกับเก็บแพงเพราะว่า
มันหลาย
มาเด
มันเยอะกว่า
กว่า
้อท่านผู้ชมเอ้ยมากินน้ำกันบัดนี้ โอ้ย
กินเดียว
ขอบคุณน้องสายหล่า น้องสะใภ้หลายๆครับต้อนรับอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม
ครับมากินน้ำกันครับ
ของ ของกินบักย่างหลายครับ
นี่นอนกรุงเทพเลยพี่น้อง
มื้อนี้คือจินอนหลับดีครับพี่น้อง มาเจอรถติด
นี่มานอนบางกอกครับนี่ นอนบางกอก
เออมานอนบางกอก
บางกอกปริมณฑล
มานอนบางกอกครับ
นี่ไอ้ท้องอ่อนทัวครับพี่น้อง
มานอนบางกอกพี่น้อง่
นี
เธอไม่ใส่เสื้อหน่อยเหรอ
ธรรมชาติครับ
ใส่
ลูกสาวมันว่า
ธรรมชาติ
ไหนอันนี้ก็ปล่อย
พ่อโชว์พุงมันว่าเออ
<laughs> โอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่หยังกินเนี่ยบาดนี้
ไม่ ออกคลิปก็ใส่เสื้อหน่อย
กิริดกิริดพี่น้อง
แม่นอีโปมบ่ครับพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยอีลออีลอ บ้านผมก็คิดว่าเรียกอีลอล่ะครับนี่
เป็นจิโปม
โอ้ อีหลีดครับอีหลีด
เออ
อันนี้ปลาเข็งไงมันหายไปซีกนึงแล้วครับนี่ เดี๋ยวหัวมันก็แตกแล้วครับพี่น้อง
ว่าสิ
เอากลางก่อนเออหักกลาง
เอาแล้วครับระเบิดหัวแล้วครับปลาเข็งไงครับ
กำแพงตัวหนึ่งเขาเอิ้นกำแพงกันตัวหนึ่งกำแพงเมืองจีนที่เขาเอิ้น
โอ้ มาบางกอกได้กินปลาเข็งไงพี่น้องเอ้ย
นี่แหละกำแพงเมืองจีน
นี่พุ่นอ่ะ
นี่
เอา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เบิ่งนะครับเจ้าภาพเพิ่นกินกระดูก <laughs>
เนื้อไว้แกกิน
น้องฮักอ้ายหลายครับเอาเนื้อไปให้อ้ายกิน
โอ้ยตัวนี้
แล้วมันตัวใหญ่
เออ กรุงเทพคือตัวนี้เหรอ
อันนี้ออมครับนี่ออม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องไอ้ออม อันนี้ไอ้ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน
วัด
ฉัน
โอ
อะไร
แดด้เดียว
สุดยอดครับมากินน้ำกันพี่น้อง
ก็เสียบไปเรียกแต่ช่อน
ค่ะ
โอเคว่าหันละ
อ๋อปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
วิดีโอ
เห็นแล้วเหรอเห็นไหม
เห็น
เห็นไม่เอาออกเลย
เห็นอะไรไม่เห็นลีโอเห็นแต่พวกเธอกับพี่เธอสองคน
มันต่ำไปบ่
ไหน
ลีโอไม่เห็น
ไม่น้อย
ไม่เห็นไม่เห็น
ลีโอนาร์โด
กินน้ำเก๊กฮวย
ครับพี่น้อง สามพี่น้องครับเนี่ย
โอ้แห้งเด้อมันบ่ได้ยินในใจ
สามพี่น้องครับพี่น้อง <laughs> มาเจอกันครับมาเจอกัน
อยู่ให้อยู่นะคือเก่าบ่
อยู่ไฮอยู่นาคือเก้าอ่ะ เปลี่ยนสำเนียง
ใส่คอนเซปต์เขาอีก
ว่าจะกะทิ
อันนี้ก็ตาบอกหมอเลย
เก็บอุปกรณ์ก่อนนะ
เออเก็บก่อนเดี๋ยวเจ้าของเขาสีวัวอีก
เดี๋ยว นิวมันกลับมาแม่ของหนู
ยับไปเลยนึงอ่ะ
เทพกินม่วน
ย่างกลับมากดปุ่มเดิมให้ได้เด้อบัด
หยุดสต็อปใช่ไหม
แมน แมน
พอได้
ว่า
ตัดต่อได้
เดี๋ยวค่อยแบ่งกัน ภาพที่หายากอยู่ นี่เด้อพี่น้องเลย ไม่เยี่ยมมายามกัน
เริ่มสิบ่คือเก่าแล้วล่ะครับ
เริ่มสิผิดปกติแล้ว พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง สามพี่น้องสามพี่น้องครับ
สามพี่น้องสามเกลอ
ปิดแล้วนะคะ
ปิดแล้วบัดนี้
มายามน้องมายามนุ่งพี่น้องครับ
จะทิป เขาเนี่ยก็อามาตะระยองพี่น้อง มีเขาไว้ดีกว่าบ่มีครับติดรถมากะ มาหาตกปลาน้ำขังทางกินเอาก็ได้ครับ
ตรงนี้เบ็ดติดรถมา
นะ มันมีแตะตังมากกับพ่อบ่
<laughs> บอกว่าต้องมีตังค์ไง
<laughs> อ๋อ
ต้มไข่มาหน่อยนึง ติดมาอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิปเอาตัวรอดในบางกอกเนาะ มันเป็นบ้านนอกเขากรุงเนาะครับเนาะ
โอ้มาเจอบรรยากาศรถติดท่านผู้ชมเลย
แล้วมันนี่ก็อากาศดีฝนตกฝนตกมานี่
สุดยอดครับสุดยอด
น้ำซ่านก็กินว่าเบื่อจักเถื่อ
เอาลงมาล่างแตกไปใบหนึ่ง หล่นเป๊ะเลย
ว่างั้นนะ
เอามาล่าง แก้วอีกใบหนึ่งมันหล่นมาใส่แตก
แตก
<laughs>
โอ้
ซ้ำ
ที่ได้
ลืมเอาแก้วมาฝากเสียงเนาะ
โอ้ย
แก้วรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โหลืมว่ะ
เตะแบบ8รอบก็ว่าแตกตัวนั้น
โอ้ยพิมพ์อย่างนี้เคลือบอย่างนี้เลย จ้ะ
เดี๋ยว
สัก2 นาทีปิดแล้วก็กดปิดปุ๊บเปิดมันบอก
ไป
เพราะว่าถอดยางไม่ได้ไฟมันเยอะเลย
ประมาณจะ
แมน
สัญญาว่ามันจะโหลดยาก
มามา
ก็คือยังอยู่พุ่นแหละอยู่
พี่น้องเอ้ย
กี่ไปสวิต 2 นาทีจึงหยุด
อันนั้นถือว่าถ่ายอะไรโอเคอยู่ด้วย จะไปเฮ็ดไฟมันใหญ่มันโหลดยาก
โอ้โหลดแค่นั้นก็ยาก
หนาวพี่น้องกรุงเทพก็เริ่มหนาวแล้วครับ
นี่ครับมานี่จังหวะดีโอกาส
ฝนตกน้ำ
ฝนตก
ดีฝน
ครับพี่น้อง
พอดี
ตก
ฝนตกพร้อมมือนี่ มาพี่น้องกินน้ำกัน
มันเหลืออย่างเรา
นี่แหละเหลือแต่ปลาเค็กนี่
ปลาเค็งไงเหลือแต่หัว
อันนี้จาน
แข็งไงเหลือแต่หัว
ปลาเค็งไงเหลือแต่หัว เอาซ้ำนี่แหละครับ แค่นี้
เดี๋ยว
ก็สบายใจ
รอติดตามชมนะครับเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปชมวัดเนาะครับเนาะไหนๆเขาเข้ามา เมืองหลวงเราเขาก็สิไปหาทายวัดอันไหนที่อยู่ใกล้เนาะครับเนาะสิไปหาทายวัดมาไปฝาก พ่อแม่พี่น้องเนาะ รอติดตามชมนะครับเด้อว่า
วัฒนธรรมเก่าๆ
มื้ออื่น ทิดคองออนทัวร์แล้วก็ไอ้ทองออนทัวร์สิพาไปทัวร์ใส่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศ พรุ่ง
สวยๆ
ไปฝากเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสำเร็จก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ครับ
ทำนั่นแหละ จบแบบอันนี้ถอดดากออกเปิดให้เบิ่งมัน